มันลมแล้วมันเย็นค่ะ ไอนุ ชิบะไอนุเนี่ยคนนิยมเลี้ยงห่านจ๋ายังไม่ขึ้นมาอีกเหรอ เนี่ยค่ะทางเดินเขา ค่ะ <chuckles> ห่านเตี้ย จำได้ว่าห่านบ้านเราค่ะขาจะยาวกว่านี้ เนี่ยพอพูดถึงห่านโอ้โฮคิดถึงห่านนะ ป้าเอ็มจะเป็นคนแบบนี้ค่ะผูกพันกับอะไรเร็วมากค่ะ หาตรงนั้นเดินยืนดีกว่า เนี่ยบ้านห่านเขาขึ้นจากน้ำแล้วเขาก็จะมาตรงนี้อยากจะเห็นตอนที่เขา ใช้คำว่ามุดสิเนาะมุดตรงนั้นมาไปแอบดูอยู่ตรงนี้ดีกว่า ยังชะเง้อ ยังชะเง้อมอง พยายามจะแอบดูเขาอยู่ตรงเนี้ยค่ะว่าเขาจะ ออกจากตรงนี้ ที่ตรงขอบรั้วนั้นหรือเปล่าค่ะ อ้าวเล็มหญ้าต่อไป โอ้ยเย็นเย็นยะเยือกค่ะเย็นเย็นยะเยือกใช้คำว่าเย็นยะเยือกมันเย็นเข้าไปถึงกระดูกเลยอะ นั่นๆๆดูๆๆ นั่นไงนั่นไง ไม่ผ่านนั่นไงนั่นไง ใช่จริงๆด้วย อ้าว นั่นไง เขาคงจะรอให้3คนนั้นเดินผ่านไปก่อน ป้าเอ็มอยากจะเห็นตอนที่เขา มุดรั้ว จริงๆด้วย <chuckles> จริงๆด้วย เดาไม่ผิด เขามีทางเดินของเขาอยู่ตรงนั้นนี่เอง <chuckles> ต่อไปเขาก็จะขึ้นไปที่สนาม เขาก็จะเดินไปที่สนาม ตามห่าน ฉันยังอยู่ กินหญ้าต่อไป แล้วก็จะคอยดูในช่วงอากาศหนาวจัดน่ะค่ะ เดือนนี้ยังไม่ถือว่าหนาวจัดนะคะ จะรอดูในช่วงอากาศหนาวจัด ห่านเขาจะอยู่ที่ไหน ยิ่งถ้าหากเป็นช่วงหนาวจัดๆถ้าหิมะตกอะค่ะพื้นเนี่ยจะเต็มไปด้วยหิมะ ห่านเขาจะกินอะไร จริงๆนะคะ ช่วงเนี้ยเขายังมียอดหญ้าแล้วก็มีดอกหญ้าจิกกิน โอ้ยหนาวว้ายเย็นยะเยือกค่ะเย็นยะเยือก ดูสิคะ <chuckles> หนาว <giggles> หนาวไหมลูกหนาวไหมน้องหนาวไหมเอ๊หนาว ห่าน <chuckles> แค่เห็นก็ดีใจแล้ว